สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับผม Modify Racing นะครับ วันนี้ก็มาได้ Modify อะไรนะครับ เกี่ยวกับรถเลย ก็วันนี้ก็จะมาสอนการปรับเสียง Ultra นะครับ ใน patch ใหม่ของ พับจี Mobile นะครับ หนึ่งนะครับ ต้องมี อี เอ็กซ์ ไฟล์นะครับ ค้นหาใน Play Store นะครับ Play Store ครับ จะมีอยู่ใน Play Store นะครับ อันนี้เข้าไปในเสียง Ultra ก่อนนะครับ อันนี้จะไม่ต้อง ไม่ต้องครับ มันจะเป็นไม่รับรองแบบนี้ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยว frame rate ผม จัดเลย นี่คือเสียง Ultra นะครับ ทำไม่ได้นะครับ ทำไม่ได้นะครับ การแก้แบบนี้นะครับ การที่เราจะกดได้นะครับ ต้องหนึ่งนะครับ ต้องมีการสามารถอัปเดต ยู Ultra นะครับ Ultra นะครับ ตรงนี้ได้ครับ แบบโหลดแบบสี่สิบกว่าเมกครับ สี่สิบกว่าเมกครับ ถึงจะทำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการทำสดๆเลยนะครับ การทำสดๆเลยนะครับ ไม่ ไม่ได้เตรียมอะไรเลย แบบดูแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูเขาทำกันนะครับ มาที่ตรงนี้ตรงนี้ครับโฟต้องมาดูโฆษณาครับ เพราะมันเป็นของฟรีครับ ของของฟรีก็ประมาณนี้ครับ ยูโฟเกมนะครับ แล้วก็เซฟ แล้วก็เสียงอยู่ตรงไหนนี่ มาขอนแล้วก็นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ติ๊กอันสุดท้ายครับ แก้ไขเป็น S นี่หนึ่งสองสาม หนึ่งหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ แก้ไขนะครับ เป็นสองนะครับ เพราะหนึ่งจะเป็นธรรมดาครับ แบบสูง อันนี้จะเป็นแบบ Ultra นะครับ บันทึกแล้วนะครับ เช็ค เอ้ย เช็คใหม่ก่อนนะครับ เช็ค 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 เสมอเลยนะครับ เป็นสองแล้วนะครับ เราขอรีเกมเข้าออกใหม่นะครับ เป็นการสอนที่ง่ายสุดละ ขอรีเกมเข้าออกใหม่นะครับ เป็นการสอนที่ง่ายสุดละ ง่ายและเร็วนะครับ อ่ะ ใคร ใครว่าผมพูดเร็วไปก็ อ่า ไปกอได้นะครับ ปรับเสียงให้ช้าลงได้นะครับ แล้วก็ไปเช็คกันดูนะครับ ว่าจะทำได้เหมือนที่เขาเล่าลือกันไหมครับ ผมก็ห่างหายไปนานนะครับ ก็ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม อืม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  ประมาณนี้นะครับ ผมจะอ่านอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เสียงผมอาจจะไม่ค่อยดีครับ เพราะเป็นไมค์ติดมือถือเป็น vivo y ห้าศูนย์ นะครับ มันก็จะ เสียงมันก็จะไม่ค่อยดีนิดนึงนะครับ ก็มาฟังนะครับ เบาเสียงแป๊บนึงครับ พับจี อัปเดตใหม่นะครับ ใช้เลยนะครับ ใช้เลย จะเอ๋ มาที่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เอฟเฟกต์เสียงนะครับ เนี่ยอยู่ Ultra นะครับ Ultra นะครับ ของจริงนะครับพี่น้อง แค่คุณมีการอัปโหลด สามารถอัปโหลดนี้ได้นะครับ เป็นเสียงเฮด อ่า อัพดาวน์โหลดเสียงมันได้ครับ คุณก็สามารถทำได้นะครับ กราฟิกครับ ต้องลงนะครับ อันนี้กราฟิกที่ผมลงเองครับ ตอนแรกผมมีแค่ต่ำกลางสูงนะครับ อันนี้มี Ultra สูง สูงสุดแล้วกับ F เก้าสิบ เอฟ พี เอส นี่คือใช้ได้จริงนะครับ ใช้ได้จริงครับ แบบ ภาพเกินครับ แต่ผมปรับ Ultra เพราะว่า ผม ผมกลัวแบตหมดเร็วนะครับ มีข้อดีและข้อเสียนะครับ มือถือร้อนครับ มือถือร้อน ก็วันนี้ก็มีเรื่องแค่นี้นะครับ สามารถกอกอดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต่อแบบว่า ตรงที่เข้า เว็บนะครับ ตรงที่เข้า อี เอ็กซ์ ไฟล์ นะครับ ผมจะตัดต่อแบบช้าๆนะครับ slow slow นะครับ ทำให้เห็นนะครับ ว่าเข้าตรงไหนและเปลี่ยนตรงไหนครับ ง่ายๆครับ จะได้ฟังเสียงแบบ อ่าละมุนครับ เสียงแบบ มันจะเป็นเสียงแซกมากกว่านะครับ ที่ผมเคยฟังจากใน iPhone นะ เสียงแซกมันจะ ชัดเจนมากครับ เสียงตีนเสียงอะไรชัดมาก ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ